วันนี้ช่องปู่เล่านิทานข้างกองไฟ เราก็ได้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องเสือสมิง ที่ปู่ได้ จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะ อันนี้จะเป็นเสือสมิงที่ดุร้าย นะ เงาอสูรในป่า คืนเดือนมืดในฤดูฝน เสียงแมลงกลางป่าลึก ต่างร้องระงมแข่งกัน น้ำค้างไหลหยดจากใบไม้ ราวกับน้ำตาของภูตผี ป่าใหญ่ แห่งหมู่บ้านดงตาล หมู่บ้านนี้เป็นชื่อหมู่บ้านดงตาลซึ่งอยู่ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งป่านี้ขึ้นชื่อว่า เป็นป่าที่น่ากลัวแล้วก็มีเสือสมิงอยู่ ไม่มีใครกล้าเข้าไปในยามค่ำคืน เพราะมีเงาร้ายที่ผู้เฒ่าผู้แก่และชาวบ้านต่างเล่าขานต่อๆกันมาว่าที่นั่นคือถิ่นเสือสมิง แต่มันไม่ใช่เสือธรรมดาทั่วๆไปลายพาดกลอนทั่วๆไปนะครับ เป็นเสือสมิงแห่ง หมู่บ้านดงตาลที่ชาวบ้าน ต่างกลัวกัน เพราะเป็นเสือสมิงที่ร้ายกาจ และ มันดุร้าย เสือสมิงตนนี้เนี่ยมันกินคนไปหลายต่อหลายคนจนวิญญาณของมันนะ กับคนที่มันกินเข้าไปเนี่ย หลอมรวมกัน จนเป็น เสือสมิงที่ดุร้ายครึ่งเสือครึ่งคนครึ่งผีก็ว่าได้นะครับ เพราะอะไรเขาถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่ามันสามารถแปลงกายได้สารพัด บางค่ำบางคืนนะ มันกลายร่างเป็นชายชราถือไม้เท้า บางคืนมันก็แปลงร่างเป็นหญิงสาวสวย มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในหมู่บ้านดงตาลก็มี แต่แท้ที่จริงนะมันคืออสูรร้าย ที่คอยล่อผู้คนให้ติด เหยื่อมัน หลายเดือนผ่านไป ที่หมู่บ้านดงตาลแห่งนี้นะ มีชาวบ้านในหมู่บ้านได้หายตัวอย่างลึกลับ กลางคืนดึกดึกดื่นดื่นทีละรายสองราย ชาวบ้านบางรายแค่ไปเก็บฟืนไปเก็บเห็ด ในป่า บางรายเข้าไป หาของป่าบางรายที่ออกไปล่าสัตว์ ก็ได้หายแบบไร้ร่องรอย ไม่เคยมีใครกลับออกมา เหลือเพียงร่องรอย เลือด สาดเป็นทาง เหมือนโดนสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่ง กัดกิน ลากถูลู่ถูกางเข้าไปในป่า ลึก และ บางครั้งเนี่ย ชาวบ้านก็ได้ยิน เสียงคำราม ของเสือเนี่ยอันน่ากลัว ลอยมากับลม จนหัวหน้าหมู่บ้าน ดงตาลแห่งนี้และก็ชาวบ้านเนี่ยอยู่ไม่ติดไม่เป็นอันที่จะออกไปทำมาหากินออกไปไร่ไปสวนกันเลยแหละ จึงได้ นั่งคุยกันและก็หัวหน้าหมู่บ้านดงตาลก็ได้สอบถาม กับลูกบ้านว่า ในหมู่บ้านเราเนี่ยตอนนี้หาพรานเก่งๆตาแหวงที่เมื่อก่อนว่าเก่งๆก็ได้จากโลกนี้ไปแล้ว ตอนนี้ใครได้ยินไหมว่าในหมู่บ้านละแวก ใกล้หมู่บ้านดงตาลเราเนี่ย มีพรานคนไหนมั่ง ที่เก่งๆ แล้วก็มีลุงสา ลูกบ้านคนหนึ่ง เอ่ยกับหัวหน้าหมู่บ้านว่า ข้าเคยได้ยินเขาเล่ากันว่าที่หมู่บ้านโนนสังนะ นั่นจะเป็นหมู่บ้านที่ถัดไปนะ เขาเล่าลือกันว่ามีพรานป่าคนหนึ่ง ชื่อพรานบุญมีนะ แกเป็นคนที่เก่งแล้วก็ล่าสัตว์เก่ง พวกสัตว์ดุร้ายเนี่ยแกก็เคยล่ามาหลายต่อหลาย ครั้งละ และพรานบุญมีนะเป็นคนที่เก่งในด้าน คุณไสย เกี่ยวกับพวกสัตว์ดุร้าย แกก็น่าจะช่วยเราได้นะ หัวหน้าหมู่บ้านดงตาลก็เลย คุยกับทุกคนว่า ในเมื่อหมู่บ้านเราไม่มีพรานที่เก่งๆเราลองหาผู้ชาย ไปขอความช่วยเหลือดู ถ้าในพรานบุญมีเนี่ย เขาสามารถมาช่วยหมู่บ้านเราได้กำจัดไอ้ สมิงร้ายตัวนี้เนี่ย เท่าไหร่พวกเราก็คงจะต้องรวบรวมเงินให้ พรานเขานะ เพราะว่าพวกเราไม่มี ใครที่จะ ช่วยได้แล้วอะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราคงต้องได้ย้ายหนีจากหมู่บ้านนี้ไปแน่ๆเลย เพราะว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยเราเคยอยู่กันมานาน อุดมสมบูรณ์ การจะย้ายไปที่อื่นนี่ไม่แน่ใจว่ามัน จะอยู่กันได้ไหม เมื่อทุกคน ตกลงปรงใจกันแล้ว หัวหน้าหมู่บ้านก็ได้ส่ง ชาวบ้านวัยฉกรรจ์สองคน เพื่อไปหาพรานบุญมีที่หมู่บ้านโนนสัง หมู่บ้านโนนสังกับหมู่บ้านดงตาลเนี่ยห่างอยู่ห่างกัน ถ้า ในสมัยก่อนเนี่ย ต้องใช้เท้าเดินอย่างเดียว คงจะใช้เวลาครึ่งวันนั่นแหละกว่าจะไปถึงบ้านโนนสัง แต่เมื่อหนุ่มสองสองหนุ่มชายฉกรรจ์แห่งบ้าน บ้านดงตาลเนี่ย ก็พร้อมที่จะอาสาไปตามหาพรานบุญมี และทั้งสองก็ได้จัดเตรียม สัมภาระแล้วก็ไปที่หมู่บ้านโนนโนนสัง เมื่อไปถึงเจอพรานบุญมีอยู่บ้านพอดี และก็ ทั้งสองก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้พรานบุญมีรับทราบ ว่าที่หมู่บ้านของเขาเนี่ยบ้านดงตาลเนี่ย ตอนนี้มีเสือร้าย มาก่อกวนอาละวาด แต่พวกเขาอ่ะไม่มี นายพรานที่เก่งๆ ก็เลย มีคนแนะนำให้มาหาพรานบุญมี และพรานบุญมีก็ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็บอกกับ สองชายฉกรรจ์แห่งหมู่บ้านดงตาลว่า เท่าที่ข้าฟังมานะ เสือตัวนี้นะมันคงไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ๆ มันต้องเป็นเสือสมิง ครึ่งคนครึ่งผีครึ่งสัตว์แน่นอน ฉะนั้นการปราบมันเนี่ยมันจะต้องยากกว่าเสือทั่วๆไป และพรานบุญมีก็รับปากกับ ทั้งสองว่า ไม่เป็นไรเมื่อทุกคนมาขอร้องถึงที่นี่แล้ว ข้าก็จะลองไปเสี่ยงดู แต่ว่าไม่รับปากนะ และทั้งสามก็เตรียมตัว เมื่อพรานบุญมีเตรียมสัมภาระ ปืนคู่มือปืนคู่ใจ แล้วก็ ข้างในก็จะมี ของขลังหลายอย่างอยู่ในย่ามอยู่ในย่ามของพรานบุญมี แล้วก็เดินทางมาที่บ้านดงตาลในเย็นในบ่ายวันนั้นเลย เมื่อมาถึง ทางหมู่บ้านดงตาลนะ ทั้งหัวหน้าหมู่บ้านดงตาลพร้อมกับชาวบ้านก็ได้ต้อนรับพรานบุญมีและก็เล่าเรื่องราว ทั้งหมดที่เจอมา ให้พรานใหญ่ รับทราบ และทุกคนก็ปรึกษาหารือกัน และก็พาพาพรานบุญมี ออกสำรวจร่องรอยต่างๆที่ชาวบ้านนี้เคยเจอมา พื้นที่รอบๆหมู่บ้านของหมู่บ้านดงตาลเนี่ย แล้วก็ พรานบุญมีก็เลยบอกว่า วันนี้มันจะค่ำแล้วนะเอาไว้พรุ่งนี้เช้าเราค่อย จัดการอีกทีนึงแต่ว่า คืนนี้เราต้องคุยกันว่าเราจะทำยังไง เพราะว่าการที่จะไปล่าไอ้สมิงร้ายตัวนี้เนี่ย มันอันตรายแล้วก็สุ่มเสี่ยง ฉะนั้นเนี่ย ข้าคิดว่า เราอาจจะต้องหาเหยื่อล่อมันเพื่อให้มันออกมา เมื่อทุกคนได้ยินว่าหาเหยื่อล่อ ชาวบ้านก็ตกใจว่า พรานบุญมีอาจจะหมายถึงว่าต้องเอาคนไปล่อหรือเปล่า ทุกคนสีหน้าเริ่มเปลี่ยนแต่ว่า พรานบุญมีก็อธิบายให้กับทุกคนว่า มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนเข้าใจนะ ที่ข้าบอกว่าต้องหาเหยื่อไปล่อมันเนี่ยเราจะใช้สัตว์ เป็นวัวก็ได้หมูก็ได้ เอาไปมัดแล้วก็ใช้ล่อมัน และก็ช่วงนี้เนี่ย ให้พวกเราทุกคนนะจับสัตว์เลี้ยง พวกวัวพวกควายพวกหมูอะไรพวกนี้ขังไว้ให้หมด ส่วนคนเนี่ย ผู้ผู้ใหญ่ผู้ หัวหน้าเนี่ยให้ประกาศเข้าไปเลยว่าห้ามออกจากหมู่บ้านเด็ดขาด ช่วงนี้ห้ามเข้าป่าห้ามไปหาของ ป่าห้ามไปไร่ไปสวนเด็ดขาด ภายในสามวันนี่นะ พรานบุญมีพร้อมชาวบ้าน ดงตาลเนี่ย ห้าหกคน ได้นอน ที่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้านเสร็จตอนเช้า พรานบุญมีก็เลยบอกว่า ให้หัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยไปหาวัวมาให้ตัวหนึ่ง แล้วก็ขอแรงชาวบ้านสักห้าหกคนนี่แหละ ไปกับข้า เมื่อทุกคนไปสำรวจพื้นที่เสร็จแล้วก็พรานบุญมีก็เลยบอกว่า นี่แหละ น่าจะเป็นที่ที่เหมาะให้ออกห่างจากหมู่บ้านนิดนึง แล้วเราก็เอาวัวตัวเนี้ยผูกกับหลักดีๆ แล้วทุกคนก็ ช่วยกันตัดไม้ เพื่อไปขัดห้างบนต้นไม้นี่แหละ เหมาะๆเลยแหละ ขัดห้างให้มันพอนั่งได้สักสองคนนะ แล้วเมื่อจัดการทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยให้ ที่เหลือเนี่ยกลับเข้าไปที่หมู่บ้านแล้วกัน เมื่อในพรานบุญมีบอกกับหัวหน้าบ้านว่า เสร็จสรรพแล้วก็ให้หัวหน้าบ้านเนี่ย พาทุกคนกลับไปที่หมู่บ้านนะ แล้วก็ หัวหน้าคิดว่า มีใครไหมที่ จะเป็นมือดีๆเอาไว้อยู่เป็นเพื่อนข้า นอกนั้นให้กลับไปที่หมู่บ้านนะ หัวหน้าก็เลยหัวหน้าหมู่บ้านดงตาลก็เลย ชี้ไปที่ลุงคำปัน เพราะว่าลุงคำปันก็เป็นคนหนึ่งที่เป็น คนชอบล่าสัตว์ เขาจะเรียกว่าพรานคำปันเหมือนกันแต่ว่าลุงแกไม่มีคาถาอาคมแกเป็นคนที่ชอบล่าสัตว์เฉยๆแกอายุก็น่าจะประมาณ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ต้นๆแล้วล่ะ เก่งในการล่าสัตว์ที่ชาวบ้านดงตาล มีเหลืออยู่ตอนนี้และแกก็ยิงปืนแม่น ใจแกก็เด็ดเดี่ยว ไม่ค่อยจะกลัวอะไร หลังจากนั้นหมดทุกคนกลับไปหมด ทั้งพรานบุญมี แล้วก็ลุงคำปันก็เลย คุยกันว่าให้ลุงคำปันขึ้นไปบนห้างก่อนนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวพราน จะขึ้นตามไป แล้วพรานบุญนี้พรานบุญมีก็ได้เดินสำรวจเชือกที่ผูกวัว แล้วก็ พรานบุญมี เดินไล่คาถารอบต้นไม้ สามรอบ พร้อมกวยดินขึ้นมาหนึ่งกำมือ และเด็ดใบไม้ แถวนั้นน่ะ มาสามใบ พรานบุญมีก็ได้นำขึ้นไปบนห้าง ที่ทั้งสองอยู่ด้วย ทั้งสองคนก็นั่งเรียบร้อยบนห้าง พรานบุญมีก็เริ่มบริกรรมคาถา สามจบ ใส่ใบไม้ที่เด็ดขึ้นไปนะ และนำไปปักไว้รอบๆห้าง บนห้างที่ นั่งกันอยู่นั่นนะ จากนั้นพรานบุญมี นำกระสุนอาคม ที่ตัวเองเอามาด้วยเนี่ยบรรจุใส่ในลำปืน พร้อมกับเอาดินที่เมื่อกี้กวยมาเนี่ย หยอดเข้าไปตรงลำปืนอีกนิดหน่อย บริกรรมคาถาเพิ่มเข้าไปอีก บอกให้เจ้าที่เจ้าทางแถวนี้รับรู้ด้วย เมื่อทั้งสองนั่งกันยัง หลายชั่วโมง ก็มีแต่เสียงวัวที่ร้องมอ มอ มอ แล้วก็ลมพัดมาเป็นระยะระยะ เสียงนกป่าร้องกันหนาหู ผ่าน ไปอีก หลายชั่วโมง พอเย็นเย็นมา วัวตัวนั้นก็เริ่มทำท่าทางแปลกๆเป่าปาก แล้วมันก็เริ่มดิ้นแรงขึ้น พร้อมมีลมพัดมาเย็นเยือก เข้าไปในทรวง มีกลิ่นคาวลอยมากับลม ยิ่งเพิ่มบรรยากาศให้วังเวงขึ้น แต่สำหรับพรานบุญมีเนี่ย สัญชาตญาณของนายพรานใหญ่ ตาและหูแกสัมผัส จับสัญญาณอะไรบางอย่าง พรานบุญมีเลยสะกิดกับลุงคำปันว่า ตอนนี้ให้ ระวังตัวให้ดีนะ ข้าคิดว่าไอ้สมิงร้ายเนี่ย น่าจะเข้ามาใกล้เราแล้วล่ะ หรือเข้ามาใกล้ในรัศมีใกล้ๆนี้แล้วนะ ทำให้วัวที่ผูกอยู่ข้างล่างเนี่ย มันดิ้นแรงขึ้นอีก ทำให้ในตาพรานบุญมีเริ่มจับจ้องไปที่วัว และ ผ่านไป สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็มีเสียง สัตว์ ตัวเบา เดินเหยียบใบไม้มา จากทางทิศเหนือ ย่องเข้ามาอย่างเบาหวิว ทันใดนั้นเนี่ย ตาของพรานบุญมีก็เห็นร่างของ ไอ้เจ้าลายพัดกลอน ตัวใหญ่มหึมา ตามันเนี่ยเล็งมาที่วัว และดูมันย่องมาอย่างกับแมวที่เห็นหนู เหมือนกำลังจะ ตะครุบใส่เหยื่อ ในมือพรานบุญมีเล็งปืนไปที่สมิงร้าย พร้อมบอกกับลุงคำปันว่า ให้ลุงดูไว้นะ เดี๋ยว ผมลงมือก่อนนะ ถ้ายังไงเนี่ยลุงค่อยซ้ำตำทีหลัง ถ้าเผื่อว่ามัน ยังไม่ ตายอะนะ เพียงอึดใจเนี่ย เจ้าสมิงก็กระโดด ตะปบวัวทันทีพร้อมกระชากไปที่คอ แต่ว่ามันมีเชือกที่ผูกวัวไว้ ยังแน่นหนานะ เจ้าลายพาดกรก็เลย พาไปไม่ได้มันก็เลย กดวัวตัวนั้นลงกับพื้น พร้อมขย้ำเขี้ยวย้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง จากนั้นพรานบุญมีเห็นจังหวะได้พอดี ที่วัวกำลังจะแน่นิ่งแล้วก็เสือ พรานบุญมีเลยเล็งปืนคู่ใจ พร้อมกระสุนอาคมที่ ไปที่กกหูของไอ้ปลายพาดกรอน และ กดเข้าไปปัง ในขณะนั้นเจ้าเสือร้าย ก็กระโดดขึ้น สูงสองเมตร และลงดิ้นชักกระตุกกระตุก พรานบุญมีเลยบอกลุงคำปันว่า ลุงลุง กดมันเลยในขณะที่ลุงคำปันกำลังตกตะลึงกับ ไอ้เสือสมิงตัวนั้น เพราะว่าลุงก็เพิ่งเคยเห็น ไอ้ตัวเป็นๆในลายพาดกลอนเนี่ยครั้งแรกในชีวิตด้วย แล้วลุงคำปันก็ยกปืนลูกซองยาวตัวเอง เหนี่ยวไกไปซ้ำเข้าไปอีก ปัง หนึ่งนัด จนไอ้สมิงร้ายแน่นิ่งไปกับพื้น แล้วในขณะนั้นทั้งสอง ดูเวลาเพิ่งจะพลบค่ำ ตะวันยังไม่ตกดิน เลยทำให้พรานบุญมีบอกกับลุงคำปันว่า เสร็จเราแล้วล่ะ ขัดไอ้ กระสุนอาคมข้าเนี่ย ไม่เคยพลาดอยู่แล้วล่ะ เร็วเราลงไปแล้วก็รีบกลับเข้าไปที่หมู่บ้านก่อน ก่อนที่มันจะมืดเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึง เมื่อทั้งสองรีบลงจากห้างแล้วก็ เดินทางไปที่หมู่บ้าน ซึ่งชาวบ้านทุกคนเนี่ย ต่างมั่นใจว่าได้ยินปืนสองนัดติดๆเนี่ย มันต้องจัดการไอ้สมิงตัวนี้ได้อยู่แล้วแหละ แล้วก็สอบถามกับพรานบุญมีแล้วก็ลุงคำปัน ทั้งสองก็บอก ก็คงจะเรียบร้อยแล้วล่ะไอ้สมิงร้ายตัวนี้นะ เพราะว่าตั้งสองนัดแล้วก็มันโดนกระสุนอาคมฆ่าแล้วเนี่ย คงจะ แน่นิ่งไปแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันมืดแล้วพรุ่งนี้เช้า เราค่อยไปดูกัน ส่วนไอ้วัวที่เราเอาไปเป็นเหยื่อเนี่ย ก็โดนมันกัดซะ สิ้นไปแล้วล่ะ พอรุ่งเช้ามาทุกคนไปดู ไอ้สมิงร้ายตัวใหญ่มาก นอนแดดิ้น อยู่ข้างๆวัว เมื่อทุกคนไปดูเห็น ภาพแล้ว ต่างมั่นใจว่าน่าจะ เรียบร้อยแล้วล่ะ ต่อจากนี้ไปหมู่บ้านดงตาลของเราก็คงจะอยู่กันอย่าง สงบสุขกันสักที แล้วก็ได้ให้ หัวหน้าบ้านดงตาลก็เลยให้ชาวบ้านเนี่ย ช่วยกันขุดหลุม ฝังทั้งไอ้เจ้าสมิงร้าย พาดกลอนตัวนั้นแล้วก็ วัวที่เอาไปไว้เป็นเหยื่อล่อ แล้วทุกคนก็กลับมาที่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้านดงตาลก็เลยได้มอบเงินจำนวนหนึ่งที่ชาวบ้านรวบรวมไว้ให้ กับพรานบุญมี ซึ่งพรานบุญมีก็บอกว่างานนี้เป็นงานช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ข้าจะรับไว้แต่ว่าจะคืนส่วนหนึ่งให้ชาวบ้าน เพราะว่าคนเราเมื่อยามอยู่เวลาช่วยเหลือกันก็จะเป็นเวลาแบบนี้แหละ ข้าจะไม่เอาเงินเต็มจำนวน แล้วก็จะแบ่งส่วนหนึ่งให้กับลุงคำปันด้วย จากนั้นมา หมู่บ้านดงตาลนี้ก็อยู่กันอย่างสงบ มีความสุขปกติตลอดมา